แล้วอยู่บ่ บ่แล้ว ยังบ่แล้ว
เอา 500 แล้ว
เออ เอา 500 เอา
ขาย ขาย ปล่อย
เร็วๆๆ ไปผู้ใหญ่ โอ้ย แบ่ง
กัน เอาอีก 100 เดียวไป 100 เดียว เอาอีก 100 เดียว เอา 100 เดียว 100 เดียว
เจ้าสิให้ข่อยกินเหล้านำเจ้าบ่ได้
กินก็กิน เอาอีก 100 เดียว
บ่ละ โอ้ย อยากขาย
100 เดียว
2,000 ก็แล้ว ทนแล้ว
โอ้ บ่อยากขาย
100 เดียว 100 เดียวไป
ไปเอาเพชรไปเอาเหล้ามา
เอา 100 เดียวเด้อ บ่ เอา 100 เดียว
มันขาด มันขาดแล้วนะ 100 เดียว
4,100 4,100 เอาหั่นละผู้ใหญ่ เอาหั่นละ
ไปแล้ว
แบ่ง แบ่ง แบ่ง
ให้ไปเล่มเนี่ย โอ้ย มันขายยากซุมื้อนี่ จะต่อยากหลาย เห็นบ่ ข่อยลุก 40,000 พุ่น ผมบ่ทันขายอยู่ ไป
เรื่องลุก
อันนี้ยอมเพิ่นหน่อย 4,000 ได้นี่ อันนี้ขอว่า 4,000 เอา 100 หนึ่งซะเด้ เออ
เพิ่นให้เท่าไหร่จ้ะ
เพิ่นให้ 3,500
ไป ไป โอ้ย ให้ไปเล่มนี้
ครับ ขอ 100 หนึ่งครับ 100 หนึ่งครับ
ผู้หนึ่งว่าแล้ว ผู้หนึ่งว่าบ่แล้ว
เอาไป 100 หนึ่ง ซื้อเหล้ามาเฮ็ดไปมาแล้ว
ฮะ จบ
3,600 3,600
23,600 ต่อกันแต่ตี 5 ลูกโตแม่ นี่บ่ ลูกอยู่หลังรถนี่แม่นบ่ นี่ครับ ลูกโตแม่ เรียบร้อย ห้อยม่วน พอสนหมานหรอบ่มื้อนี้
บ่ ยังบ่มา
ครับ แล้ว ห้อยม่วน 23,600 ครับ ห้อยกับห้อยเพิ่นขอกันพี่น้อง ไปปันกันไปค้าไปขายอันนี้ มาแล้วบ่ครับห้อยมื้อนี้
มาแล้วครับ ได้ขายควายคมนึงครับ
โอ้ เอาควายมาขายแล้วครับผม ให้ไทยหรือให้เวียด
ไทยเฮาเลยแหละครับ
ไทยเนาะ ครับผม โอ้ กินหยังมาแล้วมันก็ขี้แล้วค่ะนี่ กินแต่หญ้าสมมาบ่นี่ <laughs> ห้อยไทยครับ นายห้างไทยทางนี้ ซื้อขายงัวเนื้อครับ
ผมเป็นคนซื้อ แกเมื่อเท่านั้นแน่
โอ้ สองแม่บักใหญ่นี่พี่น้อง
นู่นๆ ให้มันออกขึ้น
แล้ว เท่าไหร่แล้วครับ สองแม่ 40,000 เท่าไหร่ ครับ ถืกตัวละ 21 มึงว่า 21 พี่น้อง ฮะ
สาม สี่ ห้า
โอ้ย พูดแล้วครับ เอ้า ตัวนี้บ่แม่นแม่สาวผมบ่นี่
แยกกับแม่มันแยก
เอาไปขึ้นเลยเว้ย
งัวเฮา อัน เฮาเป็นนายฮ้อยบ่ หรือเป็นไทบ้าน นายฮ้อยเนาะ ครับ บ่เคยเห็นหน้าเทื่อนะ ก็สิถามเพิ่น
โดนยังมาครับ ผมยังมา
ฮะ
ผมมา ผมโดนยังมา
ครับ
หาของบ่ได้
ได้กำไรบ่ล่ะฮ้อย ฮะ คือปล่อยซั่น พอได้อยู่มั้ง ได้ค่าปลาทูอยู่ดอก ครับผม
ค่าปลาทูอยู่
ครับ โอ้ บักงัวตัวละ 21 พี่น้องเอ้ย
ลูกหลานก็ขอว่า 6,500 เป็นเลยนี่ละ
แพ็คคู่ 42,000 เนาะ แม่แดงกับแม่จำปาครับ ตัวนั้นเป็นแม่แยกลูกครับพี่น้อง สูงใหญ่ สูงใหญ่ทั้งคู่ครับ
ไปหัวดุนๆ เนาะ ไปแล้ว
แม่นหยัง <laughs> แลบลิ้นแค่แลด <laughs> ถืกหรือแพง ถืก <laughs> ถืกก็จนแลบ ถืกจนแลบลิ้นครับนี่
บ้านผมบ่มี
ฮะ
บ้านผมบ่มีงัวแบบราคานี่เลย
<laughs> เขา ไฟจำเป็นมั้ง เขาก็เลยปล่อย
สองตัวนี่ 42 เอา ถามพี่พอ นั่นเห็นบ่
ฮะ
มันก็ถืก
มันก็ถืกแล้วเนาะ
เห็นบ่น่ะ
ครับ แต่แม่แดงใหญ่น่ะมันก็สิ
มันตัวใหญ่ แต่แม่นี่เอาเลี้ยงเป็นงัวเลี้ยง 20 กว่า
ครับ
ไอ้ละ โอ้ บักละ โอ้ สุดยอด
โอ้ ผู้ซื้อผมบ่ว่าดอก ผู้ขายเราคือขายได้ แสดง ครับ แสดงว่าไปเอามาถืกจบเจือ <laughs> จังสิปล่อยได้ ครับ
ขายก็เฮ็ดให้จะขายออกมาได้
ขายก็สิไฟบังคับอีหลีพุ้นล่ะ ครับ ขนาดนายฮ้อยนำกันเพิ่นก็ยังงงยังงึดเนาะครับเนาะ ปล่อยได้จั่งใดครับ ตัวละ 21 ครับ แยก มันหยังคือยืนกอเสาอยู่
บ่เป็น บ่เป็น มื้อนี้บ่เป็น
จนได้เฟียเสาอยู่
เฟียเสาอยู่ นี่เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอา สู้
ๆ ไปเรื่อยๆ แหละ ฝนตก ครับ ค่ำพร้อม เงินกำไรก็บ่มี เติมน้ำมันมาอีก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ บาดนี้เนาะ สิเลี้ยงเมียใหญ่บ่เนาะ
เมียหลายคน
เลี้ยงเมียบ่ใหญ่เด้อ คันเป็นแนวนี้เนาะ
ครับ เอา สู้ครับผม
ครับ ครับ ได้ยืนก็ได้จับหลักเด้อ
ฝนตกก็มีงัวงามมาอยู่พี่น้องตัวหนึ่ง แต่ว่าบ่รู้ว่าของเจ้าใดครับเนี่ย หมานนี่บ่ฮ้อยเขียวมื้อนี้
โอ้ย บ่ บ่ทันได้ขายจักตัวอยู่
เอามาจักตัว
มาสอง
มาสอง
ยังสอง
งัวเนื้อบ่หรืองัวเลี้ยง
งัวเลี้ยง แม่ม่าน
ใส่ ใส่ ไปเบิ่งแหน่ เขาว่าแม่ม่าน แหม คือว่าบ่หมาน คือจับเงินมาแบบ
เอาให้ เอาเลย
เอาไปเบิ่งงัวเลี้ยงฮ้อยเขียวครับพี่น้อง
เขาให้ 12 เจ้าขายบ่ได้
ส่ำใดล่ะจังว่า 12 นี่เบิ่งงัว นายฮ้อยเพิ่นให้ 12
ประกันม่านว่า
ประกันม่านล้านเปอร์เซ็นต์อยู่บ่
ม่านล้านเปอร์เซ็นต์
จักเดือนละนี่
โอ้ย มันแต่สิออกเท่านั้นเด้
ถ้าแต่มื้อ
ถ้าแต่มื้อ
ครับ สูงสิประมาณ 127 ครับ เนี่ย สมโตมาบ่
จักสมหยังสิเป็นสมตัวล่ะ
สมโตเนาะ ครับ ถ้ามันบ่มีใบก็ตีกันเป็น คุยกันเป็นสมโตครับพี่น้อง เท่าไหร่ประกันแม่ม่าน
15 ครับ
เปิด ต่อได้บ่
ต่อได้ครับ
อ่ะ ต่อได้ คุยกันได้อยู่จักหน่อยอยู่แม่ม่านครับ
แม่นั่น 25 ครับ แม่นั่น
ตัวนี้เป็นจังไดแม่
แม่นางครับ
แม่นางเนาะ
ครับ แล้วแต่ว่าเขาจะผ่านรอบ
สี สิว่าหยัง สีแดง
สีจำปา
สีแดงเม็ดข้าวเปลือก สีจำปา <laughs> มันถืกฝนพร้อมพี่น้อง เอามาทางนี้ชัดขึ้นครับพี่น้อง
140 กว่าอยู่
ครับ ความสูง 140 อ่ะ เครื่องอม แม่นางเท่าไหร่แม่นาง
25,000 ครับ
25 เนาะ อ่ะ แม่พันธุ์แม่บอกครับตัวนี้ แม่ม่าน 15,000 นี่พี่น้องเบิ่งด้านนี้ ถ้าแต่มื้อคลอด ฮ้อยเขียวเพิ่นว่า ราคาแม่นาง 25 25,000 ต่อได้ทั้งคู่ อ่ะ เบอร์โทรแหน่ฮ้อยเขียว
081
081
873
873
9806
9806 ฮ้อยเขียวสว่างแดนดิน เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ฮ้อยเขียวครับ
ครับ
อ่ะ งัวเลี้ยงจำๆ ครับ ของฮ้อยเขียว
ด่วนๆ เลยครับ ส่งด่วนด้วยกัน
ครับ ฟ้าวเด้อพี่น้อง มันสิอันคลอดในรถเด้อตัวนั้น <laughs> ฮ้อยชัย
แม่ม่าน
ฝนบ่ตกบ่อยู่บ้าน
ตกคือกัน
แฮงอยู่บ่
แฮงอยู่ แต่ว่ามันเซาแล้วก็เลยมา
ครับ ผมก็คือกันนั่นล่ะ <laughs> สังกาสังเกิงอยู่
ผมมาได้ง่วงกำพร้ามาตัวเดียวนี่
ครับ มันคือเป็นแดดออกๆ ก็เลยมา ผมก็ได้ เอ้า แม่ม่านว่าติ
ครับ ม่าน 4 เดือนแล้วครับ
4 เดือน
นมชัดเจน นมมันไข่แหละ
ใส่โตมาบ่
บ่ สมเทียมเด้ แต่ว่าใบมันเหี่ย ลมพัดหนี
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าสมหลอด แต่ว่าใบอันหลอดเพิ่นนั่นเหี่ย
ลมพัดหนี ครับ ฝนแห้งๆ เดือน 6 อะนะ
โอ้ย เสียดายอยู่พี่น้อง เพิ่นใส่ท่อหยังมา เครื่องดำ 4 เดือนเนาะ ประกันบ่
ประกันครับ ประกันท้อง
ประกันม่าน
100% เลย
4 เดือน ง่ายๆ ถ้าบ่มีใบก็คุยกันเป็นสมโตก็ได้พี่น้อง สูงสิประมาณ 130 อยู่พี่น้องไทย
35 ได้อยู่
ครับ เปิดเท่าไหร่แม่ม่าน
9,500
19,500 แต่ค่าสมก็ยังกี่หลายๆ ก็พันละพี่น้อง ครับ บ่ว่าสมโตสมหลอดเนาะ ครับ
สมหลอดนี่ครับ นมก็ครบสี่อยู่
ครับ
มันจางเหรอแม่ก็จะว่ามันชัดเจน
ประกันท้องประกันตำหนิ
การท้องครับ
ครับ นี่ตัวเดียวบ่มื้อนี้
ตัวเดียวเลยคำผ่าตัวเดียว
เปิดอยู่หมื่นเท่าไหร่กล่ะ
19,500
19,500 หู้พร้อมพี่น้องนี่ นั่น อยากเล่นนี่นี่อยากหยอกนี่พี่น้อง เอา เบอร์โทรนะครับผม
090
090
3571
3571
962
962
ครับ
หอยชัยมงคลบ้านม่วง เอาขอบคุณหลายๆครับหอยชัย ครับผม ฝากแม่ม่านครับหอยชัยมือนี่ ฝนตกฝนลงก็ขึ้นฮอดพี่น้องว่าท่านได้งัวแม่ม่านมาฝาก
ว่ามันเจ้าเดี๋ยวไปขายยากเลยแม่ของ
ไม่มันลุกมันสิขายยากขายง่ายยังไงโน่นเดี๋ยวนี้
เอ้ย นี่เอานี่ไปซื้อมาสิไปซื้อเบียร์ได้หัวหน้า
มาลีลาหลายบ้านหลายหมด
ซื้อเบียร์มาสู้กิน
เอ้ยมันก็หมดแล้วเบียร์
อิหยังถืออิหยังหอยอันต้อนอยู่นั่น
ถือกบเขาเจ้ามาขอปันว่าหั่นน่ะ
ฮะ
ถือกบซื้อว่าหั่นสองถุง
บ่ว่าอันก้านมานำทาง
ซื้อสองถุงเขาเจ้าขอปันเหลือถุงหนึ่ง
ถุงเท่าไหร่ล่ะฮะ
ถุงละ 100
ถุงละ 100
กบเขาเจ้าก้านมาพอซื้อเท่นี่
โอ้กบน้อย พอดีปน ครับบ่แม่นยางน้อยยางใหญ่
เขาเจ้าก้านมาไหม
ครับ พอดีดูก็นอนนี่พี่น้องบ่แม่นกบเลี้ยงบ่ล่ะ
บ่ เขาเจ้าก้านมาอีหลีหั่นน่ะ
เอาครับถุงละ 100
นี่แม่ลูกนี่ 23
ได้แม่ลูกมาฝากพี่น้องพร้อม ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่
ผู้ไหม
ลูกตัวผู้ เอา 23,000
ลูกสองนี่ล่ะ
สิประมาณลูกสองมั้งครับตัวนี้
เออ ประมาณลูกสองนี่ล่ะ
ครับ สูงสิประมาณ 130 อยู่ดอกแม่เพิ่น ลูกตัวผู้ ต่อได้เนาะ
ต่อได้เบิดมื้อจนค่ำ ตัวละ 11,500 นึง
ไอ้ มีคมเดียวบ่
เดี๋ยวตัวนี้ล่ะ ขายแล้ว
ครับ ขายงัวเนื้อหรืองัวเลี้ยงมื้อนี้
ขายงัวเลี้ยง
งัวเลี้ยง เอาเบอร์โทรเนี่ยห้อยบน
085
085
643
643
5887
5887 ห้อยบนครับผม ครับ ห้อยบนหนังสติ๊กงามครับพี่น้อง
ขายแล้วเด้ ขายงานแต่เด้ ขายงัวน่ะ
เออ
ว่ามันเจ้าเดี๋ยวไปขายยากเลยแม่ของ
ไม่มันลุกมันสิขายยากขายง่ายยังไงโน่นเดี๋ยวนี้
เอ้ย นี่เอานี่ไปซื้อมา สิไปซื้อเบียร์ได้หัวหน้า
มาลีลาหลายบ้านหลายหมด
ซื้อเบียร์มาสู้กิน
เอ้ย มันก็หมดแล้วเบียร์
ราคามันเท่าไหร่ดิ
อิหยังถืออิหยังหอยอันต้อนอยู่นั่น
ถือกบเขาเจ้ามาขอปันว่าหั่นน่ะ
ฮะ
ถือกบซื้อว่าหั่นสองถุง
บ่ว่าอันก้านมานำทาง
ซื้อสองถุงไว้ เขาเจ้าขอปันเหลือถุงหนึ่ง
ถุงเท่าไหร่ล่ะฮะ
ถุงละ 100
ถุงละ 100
เพราะเขาเจ้าก้านมาพอซื้อแท้นี่
โอ้ กบน้อย พอดีป่น ครับ บ่แม่นอย่างน้อยอย่างใหญ่
เขาเจ้าก้านมาไหม
ครับ พอดีดูก็นอนนี่พี่น้อง บ่แม่นกบเลี้ยงบ่ล่ะ
บ่ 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 เขาเจ้าก้านมาอีหลีหั่นน่ะ
เอาครับ ถุงละ 100
นี่แม่ลูกนี่ 23
ได้แม่ลูกมาฝากพี่น้องพร้อม ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่
ผู้ไหม
ลูกตัวผู้ เอา 23,000
ลูกสองนี่ล่ะ
สิประมาณลูกสองมั้งครับตัวนี้
เออ ประมาณลูกสองนี่ล่ะ
ครับ สูงสิประมาณ 130 อยู่ดอกแม่เพิ่น ลูกตัวผู้ ต่อได้เนาะ
ต่อได้เบิดมื้อจนค่ำ ตัวละ 11,500 นึง
ไอ้ มีคมเดียวบ่
เดี๋ยวตัวนี้ล่ะ ขายแล้ว
ครับ ขายงัวเนื้อหรืองัวเลี้ยงมื้อนี้
ขายงัวเลี้ยง
งัวเลี้ยง เอาเบอร์โทรเนี่ย ห้อยบน
085
085
643
643
5887
5887 ห้อยบนครับผม ครับ
เดี๋ยว
ห้อยบนหนังสติ๊กงามครับพี่น้อง
พริก 500
ไทยกันนะ ไทยกสินเมื่อแล้ว บ่ญาติบัตรไทยกสินเมื่อแล้ว แขวคู่พ่อเอ้ย เฮียนใส่เวียกนี่ละ
เพื่อได้แล้ว
แขวคู่เดียว ไอ้เติมพี่น้องบอกว่ามันเป็นโซน
ปล้นเบียร์ไอ้วิทย์แล้ว มันไปปล้นเบียร์ไอ้วิทย์แล้ว
พ่อพันธุ์ครับพี่น้อง 36,000 เพิ่นว่าหม่องขาย สูงสิ 150 อยู่พี่น้องพ่อนี่
นี่ ผมเว้านำ ผมเว้าล่ะ ผมอยากได้นำเล่าหลายอยู่ ผมมันได้ซื้อตัวน้อยสามสี่ตัว เอา 34,500 บ้านอยู่ไส ไปทางเมือก็สิเมือส่งให้ ถ้ากายไปทางพี่ ถ้าไปพี่ก็บ่ฮู้ เออ เว้าพื้นว่า สัก ฮะ พ่อว่า พ่อพูดแล้ว พ่อหลานแล้วพูดว่า เขาอยากได้ 4,500 ปลายมัน เออ ขาย เพราะว่าผมซื้อ 5,000 ผมซื้อ 5,000 ผมได้งัวน้อยละ เหมือนได้สี่ตัวสอง 34,500 ขายยอดขาด 500
34,500 ครับ 34,500 ก็สิปล่อยว่าซั่น เบิ่งเด้อพี่น้อง งัว 34,500 เป็นราคาสนามเด้อพี่น้อง อันนี้ราคาอยู่สนามอยู่ตลาด บ่เกี่ยวกับค่าส่งครับ ก็สิประมาณ 2 ปีจักหน่อยนี่แหละพี่น้อง ไฟ
สวัสดีครับ
ฝนรินยีๆ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า เบิ่งควายนี่แหละพี่น้อง
อันนี้ลูกช้างอุดรเด้อ สมหลอดมาตัวนี้
สมหลอด สมช้างอุดร เอกสารเพิ่นยังบ่ ฮ้อยไฟ
มีเบิดครับ ของผมเนี่ยบ่มีเอกสาร
<laughs> แม่สูงเท่าใดครับตัวนี้
สูง 120 25 26 ครับ
125 16 สิประมาณลูกสองบ่ ลูกแรก
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
19 ครับแม่ลูกนี่
แม่ลูกแรก ลูกช้างอุดร ลูกตัวผู้ เปิดที่ 19,000 ต่อได้บ่
ก็คุยกันได้นี่ คนแม่น
แม่ใหญ่ครับที่นี่
ตัวนี้มีตำหนิตรงนี้เด้อ นี่เพิ่นเป็นมาตั้งแต่เกิด บอกโลด ผมบ่ต้อง
มองเครื่องครับ เป็นบวมๆ จักหน่อย
แต่ว่าก็เป็นจังซี่มาแต่ไหน บ่
เป็น
บ่เต้า บ่เต้า
เป็นแต่กำเนิด เอ้า ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่น
140
บ่แม่นเพิ่งเป็น สูงคักครับ 140 สูงใหญ่เลิก
ครับ ได้มาได้ ลูกคือกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ได้
ตัวใดลูกช้างอุดร
ครับ ช้างอุดร
ตัวลูกผู้เพิ่น ลูกตัวผู้ ลูกที่
ลูกที่สอง
สอง นี่พี่น้อง ลูกตัวผู้ ลูกช้างอุดร เอกสารบ่ยังเนาะนี่ก็ได้
ยังครับ
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับโคมแม่ใหญ่
โคมนี่ 36
36,000 เอ้า ผู้ใดอยากได้แม่ใหญ่ๆ เอาไปพัฒนาต่อครับ
โอ้ ครับ จับได้มาได้
ครับ ประกันตำหนิให้เนาะ
ครับ
ครับ เอ้า
นี่
แม่น้อยบ่นี่
แม่น้อยครับ
แม่นางน้อย
12,000
หมื่นนิดๆ ครับ เปิดมา
ครับ
พอ 120 บ่สูง
ประมาณ 120 เศษๆ เนาะ
ครับ 120 บวกลบ เอ้า เปิดเท่าไหร่ครับแม่นางน้อย
12,000 ครับ
12,000 คุยได้บ่ตัวนี้
แล้วก็ระยะทางนะครับเด้อ
คุยกันเบิ่งเนาะ
ได้ไกลครับ
ครับ อยากได้ควายไปเลี้ยง ควายงามครับพี่น้อง เอาลูกด้วยละ ให้พี่น้องเบิ่งนางงามด้วยนี่ ลูกเก้าเจริญ
127
127 ครับพี่น้อง เอาเกือบ 130 ครับ ตำหนิบ่มีหยังเนาะ ประกันให้ แข้งขาเล็บสวย เอาหางดีอยู่พี่น้อง ครับ บ่มีดอน
โอเคนะครับ
เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตากันนะ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
16,000 ครับ
16,000 อัตลักษณ์ควายไทยครับพี่น้อง
งามครับ
16,000
ครับ เครื่องครบเบิด
16,000 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
คุยกันได้คือกัน
ครับผม เอาเบอร์โทรครับผม
เอางัวอีกตัวหนึ่งเนาะ
อ่ะ งัวก็มี เอาตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะครับนี่ เอาสายขุนครับพี่น้อง ไปสังเกตสัตว์ก็ได้ครับตัวนี้พี่น้อง ไข่ดำๆ นี่ สูงสิประมาณ 127 ครับตัวนี้ 125 บวก เปิดเท่าไหร่ครับผู้น้อย 13,000 กะต่อได้คือกัน
ครับ
เอาเบอร์โทรครับผม
083
083
535
535
9892
9892
ฮ้อยไผ่วานอน
วานอนครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม
ครับผม ทั้งงัวทั้งควายครับ อ่ะ มักตัวใดก็มาคุยกันเบิ่งครับพี่น้อง จัดงบราคาเบาๆ ให้พี่ให้น้อง
อะไรไง แล้วคนโทรมาอยู่ระยอง ไกล
เขาว่ามันถืก เขาอยากให้ไปส่งอยู่ระยอง
คนน่ะอยู่ระยอง อยู่
ครับ ครับ
ฉะเชิงเทราก็มี
โอ้ แสดงว่าเอฟซีฮ้อยไผ่มันมีทั่วประเทศครับพี่น้อง เอา
ไกลโพดนะ
ครับ เปิดมาถ้าไปส่งราคาน้ำมันมันสิท่วมราคางัว <laughs> ระยอง แถวภาคตะวันออกพุ้นพี่น้อง
แต่เนื้อมันก็เบียด ขายออก มันเบียดเนื้อนะ มันบ่แม่นงัวงาม งัวเลี้ยง
เท่าไหร่ล่ะเพิ่นสิเอาพ่อ
โอ้ย 3700 เลยมื้อนี้
เศร้า
ตัดสิน
เศร้าเท่าไหร่ก็ 23,700 เดียว
ผมสิเอา 23,700
23,700
โอ้ย มันเห็นเจ้าของมันก็สั่นเลย มันบ่เลียเจ้าของ
คือกับเสื้อเสียมาฮู้ๆ สิ
ซื้อเลขเพิ่นหลายกว่าหันดอกฮู้เอ้ย
จัดไป จัดไป
23,500
เออ จัดไป จัดไป
จบแล้ว
เออ จัดไป
23,500
เออ เอาเลย เอาเลย ไป
ก็ซื้อราคาเนื้อ
จัดไปโน่น
ราคาเนื้อครับ
โอ้ ได้การเลย
มีบวกความงามเลยราคานี่
สุดยอด สุดยอด
งัวเลี้ยงราคาเนื้อ
ขายไปให้เรา เราได้ดีด้วย
งัวงามครับ สูง 140 145 น่าจะได้อยู่พี่น้องตัวนี้
เออ
145 ครับ ความสูงเครื่องดำ
เออ แต่ว่าเนื้อเฮาสิได้หลายบ่
ท้องว่างบ่ครั้งตัวนี้
เพิ่นสมวางวันพุธ
สมหยังอ่ะ
ผสมแล้วแม่นบ่นี่
สมโต โอ้ ได้ลุ้น เอา สมโตไว้ สมโตไว้มื้อวันพุธครับ มื้อนี้วันอาทิตย์
มันยาวดีเนาะล่ะเนาะ
รูปละแซ่บ
ๆ ว่าพื้นในห้อยนี่มีข่อยละบ่ตัว
เออ
โอ้ แม่นบ่เนาะ
เออ โอ้ กันซอยกันพร้อมเนาะ ซอยกัน
ตัวนี้ให้เจริญขึ้นรถข่อย
เอาล่ะ ลงมาเล่น ลงมาเลาะ เออ แม่น ไปจังได๋กูบ่เนาะ คือเก่า
23,500 ครับ หมานอีกแล้วคู่นี้พี่น้อง อาทิตย์ก่อนนี่ก็หมานคู่นี้ อาทิตย์นี้ก็หมานอีก ห้อยครั้งครับ เบิ่งราคาสนามเด้อนี่ ห้อยกับห้อยเพิ่นซื้อขายกันครับ ครับ บ่เกี่ยวกับค่าส่งครับบัดนี้ 23,500 ครับ เนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันอาทิตย์ครับ สนามบ้านนางัวครับ มื้อนี้ฟ้าตกฝนลง งัวเข้าบ่เต็ม ก็คิดว่าอาทิตย์หน้าก็สิกลับมาเต็มตึงคือเก่า คึกคักคือเก่าครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ